ได้อยู่นะจ๊ะ กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นดูด้านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้ามาวันนี้อยู่กับเกมเส้นทางมาจองภาคสองครับผมมา ใครที่ขอภาคแรกเข้ามาผมก็เดี๋ยวจัดให้นะผมมารอกันสักครู่ผม
可以看到你的牌了哦。
ถึงรอบถึงคิวเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจัดให้ครับท่านมา สวยๆงามๆกันไปครับผม
快点吧，我等的花都谢了。
เริ่มกันไปด้วยเบ็ดละสามสิบบาทกันไปก่อนนะผมหมุนมือกันไปสักสองหมุนไป อืม ไม่เข้าเราก็เพิ่มสเต็ปกันไปครับผมตามเดิมตามเคยเลย เชื่อได้ครับผมเชื่อได้ มามามา
八筒。
เออ อีกสักเล็กน้อยหน่อยสิจ๊ะ ว่าจะได้ ไหลกันไปต่อ ขออีกโอ้ย เบื่อทวง
好歹让我吃一个嘛。
มา เบ็ดละร้อยไม่ไหวครับผมขออนุญาตไป แปดสิบบาทก่อนแล้วกันนะผม หมุนมือกันไปจ้าสองหมุนสามหมุนกันไปเช่นเคยครับผม แล้วก็จัดเลยครับผมสิบหมุนจ้า ไปกันเรื่อยๆนะจ๊ะ เอาแล้วจังหวะนี้ผมว่าจะได้จะเข้าเลยหรือเปล่าล่ะ เข้าเลยก็ดีเหมือนกันนะ มาหน่อยสิจ้า เช็ดเป็ดเฟดเฟ่ มาหน่อย ยังไงนี่เออจังหวะนี้แหละของแท้
二条，
ไหลมันมีอีกสักเล็กน้อยสวยงามพระรามเก้า
东园一点红。
แล้วไอ้ว่าจะได้ เช็ดเป็ดเฟดเฟ่ต้องเข้าแล้วบะ มันต้องเข้าบ้างแล้ววะ มา มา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  มาสิเอ้ยหมุนสุดท้าย พอดีเลยเนี่ยมา จะได้จะได้ จะได้ จะได้ สวยงามพระรามเก้าครับท่าน จังหวะนี้เออเอาอีกแล้วมา สวยๆงามๆกันไป ของแท้และแน่นอนอยู่แล้ว มีมาต่อไหมมีมาต่อไหม
二条，
อืมจังหวะนี้แหละสวย
五条，
สวยอืม ไปอีกนิดชีวิตจิตแจ่มใส มา ยังไงกันต่อนี้ ยังไงกันต่อนี้เฮ้ย เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
东园一点红。
เออ ให้มันได้อย่างนี้ครับท่านจังหวะนี้แปดร้อยแล้วก็ไหลกันไปเต็มเข่ง ว่าจะได้แหละครับท่านอืมจังหวะนี้
一点红，
เจ็ดพันแปด
五条，
ของแท้ผมยังไม่พอยังไม่พอไปเรื่อยๆอีกสักเล็กน้อยหูวายเต็มแถวเลยจังหวะนี้ บัฟก็ให้สองหมื่นสี่รู้เรื่อง
东园一点
รู้เรื่องครับท่านจังหวะนี้สองหมื่นสี่ครับผม
五条，
เอาไงล่ะครับ เต็มเข่งครับท่านจังหวะนี้สองหมื่นสี่ว่ะ
二条。
ได้เลยนะจ๊ะ จังหวะนี้ผม เบ็ดเสร็จครับผม สี่หมื่นสี่ ไม่ไหวครับผม จังหวะนี้ของแท้ ยาวกันไปต่อครับผมมาเลยห้าหมุนยาวๆหนาๆหนักๆเน้นๆกันอีกสักหนึ่งรอบครับท่าน ไปกันต่อไปกันต่อว่าจะได้แล้วผมมา มา มา อีกสักเล็กน้อยครับผม เต็มเต็มเข่งกันไปสิครับท่าน ว่าจะได้ครับท่านมา ไหลกันไปอีกนิดนึง เย็ดเป็ดเฟดเฟ่ รู้เรื่องกระเบื้องแตก มา ได้อยู่นะจ๊ะ ว้าว ได้แค่นี้โอ้โห ดีใจเวอร์มาพอผมเลิกถอนจ้า สำหรับใครนะผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า